ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เปิดตัวนะครับเสี่ยตี๋เจ้าของคลิปเสียงบัญชีม้าอีกรายที่ถูกทนายดังเก็บตัวไว้ในเซฟเฮาส์ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับมีการออกมานะครับในการเปิดตัวว่าเอ๊ะมีคนในคลิปเสียงนะครับที่มีการเผยแพร่เองผมก็เอามาลงเนี่ยเป็นคลิปเสียงของคนที่ชื่อบอกว่าตัวเองนะชื่อธนพลนะครับแต่นะครับทนายอั๋นมีการเอาไปโพสต์นะเป็นชื่อณัฐพงศ์ซึ่งแน่นอนครับณัฐพงศ์เนี่ยเป็นคนที่ทนายตั้มเอาออกมาเปิดว่ามีเส้นทางการเงินไปถึงนะครับภรรยาอ่าผบตรนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เท่ากับว่าเป็นคนละคนกันนะครับและนะครับจากที่บอกว่าทนายตั้มเองก็ไปแจ้งความดำเนินคดีว่านายเอ๊ะไอ้คลิปที่มาเปิดอะไม่ใช่คลิปของณัฐพงศ์นะครับนะและก็ตัวเองอะไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปที่คลิปเสียงในคลิปไม่ใช่ณัฐพงศ์นะครับแต่เป็นธนพลนะครับและการที่ไปอยู่ในเซฟเฮาส์ไม่มีการกักขังไม่มีการหน่วงเหนี่ยวหรือไม่ได้การอะไรเงี้ยแต่เป็นการสมัครใจและสมยอมที่จะไปในการให้ข้อมูลกันประเด็นมันก็คือว่า คำถามที่ทนายอั๋นตั้ง ทนายอั๋นตั้งคำถามว่าคนที่ชื่อธนพลเนี่ยนะครับธนพลเนี่ยมีเส้นทางการเงินนะครับเป็นบัญชีม้าด้วยนะครับแต่ทำไมทนายตั้มถึงไม่เอาคนนี้มาดำเนินคดีด้วยทำไมไม่เอาคนนี้มาเป็นเส้นเงินด้วยหรือว่านะครับ กับคนเนี้ยนะครับ ร่วมกันหรือเปล่าอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าหรืออะไรกันหรือเปล่าอันนี้คือเป็นการตั้งคำถามของทนายอั๋นนะครับแต่ซึ่งแน่นอนครับก็ต้องรอดูว่าอะไรก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับสิ่งที่ทนายอั๋นเปิดแล้วแต่ละคนเปิดไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไปไม่บอกว่าทนายตั้มไม่ได้พูดจริงทนายตั้มข้อมูลของทนายตั้มก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับและก็ไม่ได้ขัดข้อมูลทนายตั้มแต่บอกว่าธนพลเนี่ยคือตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งอยู่กับทนายตั้มใช่หรือเปล่าและที่ในคลิปก็บอกว่าอยู่ในเซฟเฮาส์ของทนายตั้มอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่าแต่มันมีแบบนั้นว่าเอ๊ะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นณัฐพงศ์นะครับเป็นธนพลคือธนพลเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลกับทนายตั้มหรือเปล่าแล้วทนายตั้มเอาข้อมูลตรงนี้แต่ธนพลถ้าตามนี้เท่าเท่าเท่ากับว่าธนพลเนี่ยนะครับมีเส้นเงินโอนไปแปดแสนเนี่ยให้ณัฐพงศ์ด้วยแสดงว่า ธนโดนธนพลเนี่ย เป็นบัญชีม้าด้วยหรือเปล่าแล้วทำไมไม่ออกมาตอนนี้นะครับทำไมทนายตั้มไม่ออกมานี่คือประเด็นต่างหากเพราะฉะนั้นวันนี้คือ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ว่า เจ้าหน้าที่นะครับระดับใหญ่กระทำความผิดแล้วมาขัดขวางกันคนละฝั่งแต่กำลังจะบอกว่าใครที่มีความผิดก็ต้องเอาออกมาให้หมด ชัดเจนให้หมดเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการเปิดตัวและก็คนที่ชื่อเสี่ยตี๋เองเนี่ยไม่ใช่คนในคลิปนะครับทั้งสองคนที่คุยกันในคลิปเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยข้างในคลิปเนี่ยที่ผมเอาลงไว้เนี่ยนะครับในคลิปเนี่ยเป็นนายตำรวจปปานายตำรวจปปาก่อนนะครับว่าเป็นนายตำรวจปปาคุยกับนะครับบอกว่าตัวเองนะชื่อธนพลนะครับคุยกันพูดถึงคุยกันเจรจากดลงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นยังไงขึ้นมีการโอนเงินอะไรนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่เสี่ยตี๋นี่คือใครเสี่ยตี๋ก็คือเป็นเพื่อนของตำรวจปปา เป็นเพื่อนของตำรวจปปาที่นะครับตำรวจปปาให้เอาข้อมูลนี้มาเปิดเผยว่ายังมีอีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งตัวละครเอาง่ายๆว่ายังมีอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นบัญชีม้ายังไม่ได้โดนเปิดเผยนะครับเพราะทนายตั้มเปิดเผยแต่เพียงแค่ขชาชาญกับณัฐพงศ์นะครับณัฐพงศ์สองนี้แต่จริงๆแล้วมันมีอีกตัวละครหนึ่งชื่อว่าธนพลธนพลเนี่ยทนายตั้มทำไมถึงไม่เอาเอามาเปิดคำถามที่ตั้งนะครับที่ทนายอ่านตั้งก็คือว่าเอ๊ะ ทนายตั้มมีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไม่เปิดเผยคนนี้และทนายตั้มทำไมถึงไม่พูดถึงคนนี้เลยคนที่ชื่อธนพลเนี่ยนะทำไมถึงไม่พูดถึงคนนี้นะและขบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วที่บอกว่าเอ๊ะนะที่บอกว่าทนายตั้มบอกเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อะไรกำเลยมาทำตัวคนเดียวอะไรคนตัวคนเดียวเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าข้างใครเนี่ยการเนี้ยธนตามตามคลิปนะครับต้องบอกว่าตามคลิปไม่ได้เชื่อตามคลิปนะครับไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงตามคลิปเนี่ยธนพลเนี่ยบอกว่านะครับตัวเองนะครับต้องการติดต่อแต่ไม่ได้ติดต่อทนายตั้มตั้งแต่ทีแรกแต่บอกว่าจะติดต่อเนี่ยก็คือว่าจะติดต่อนะครับพลขับของบิ๊กโจ๊กพลขับของบิ๊กโจ๊กแต่เมื่อติดต่อไปแล้วก็ให้ไปติดต่อกับทนายตั้มและก็มีการพูดคุยกันมีการรายการเพราะฉะนั้นข้อมูลของทนายตั้มผมก็เชื่อว่าเป็นข้อมูลจริงนะเป็นข้อมูลจริงน่าจะเป็นข้อมูลจากคนนี้นะเป็นข้อมูลจากคนนี้และเอามาแล้วเปิดเผยอย่างที่ผมบอกว่าใครกระทำความผิดก็ต้องว่ากันกระทำความผิดนะข้อมูลหลักฐานที่ทนายตั้มออกมาก็เป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดีเปิดโปงเปิดเผยมาเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดก็เอากระทำความผิดแต่วันนี้นะครับในเมื่อทุกคนใครที่กระทำความผิดต้องเอาผิดทั้งหมดใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นธนพลก็คือบัญชีม้าคนหนึ่ง ที่กระทำความผิดด้วย ที่กระทำความผิดด้วยก็ต้องเปิดออกมาให้หมดว่าเฮ้ยมันจะเชื่อมโยงยังไงเชื่อมโยงไงแล้วเชื่อมโยงไปถึงใครต้องเปิดให้หมดทำเพื่อชาติและถ้าจะทำเพื่อใครด้วยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทนายตั้มสามารถทำได้ แต่ก็อย่างที่บอกผมบอกว่าทั้งสองคนทั้งทนายอั๋นและทนายตั้มออกมาเปิดตอนนี้ประชาชนได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยเพราะมันทำให้เรารู้ว่ามีขบวนการเหล่านี้อยู่และมีขบวนการที่จะมีเปิดโปงกันออกมานะครับเปิดตัวเสี่ยตี๋เจ้าของคลิปเสียงบัญชีม้าอีกรายที่ถูกทนายคนดังเก็บตัวไว้ในเซฟเฮาส์ ทนายอั๋นนะครับเปิดตัวเสี่ยตี๋เจ้าของคลิปเสียงบัญชีม้าอีกรายที่ถูกทนายคนดังเก็บตัวไว้ในเซฟเฮาส์นะร้องตำรวจนะครับเปิดเส้นทางเงินครับทั้งหมดเอาผิดทุกคนวอนสองบิ๊กลาออกเมื่อวันที่สองมีนา เมื่อวันที่สองนะครับเมษายนสองห้าหกเจ็ดที่สน.เตาปูนนะครับนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์พานายธนกิจนะครับสถิตชวานะครับหรือว่าเสี่ยตี๋อายุสี่สิบแปดปีบุคคลที่ได้ข้อมูลคลิปเสียงสนทนาของนายธนพลหรือดาบโจหรือนัทนะครับหนึ่งในบัญชีม้าเครือข่ายเว็บพนันของนางสาวพิมวิไลที่อ้างว่าถูกทนายสิทธาทนายตัวนำตัวไปพักในเซฟเฮาส์คือไม่ได้ลักพาตัวไม่ได้อะไรนะครับสมยอมติดยอมยินยอมนะครับอะไรกันเองนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องของการลักพาตัวหรืออะไรทั้งสิ้นไม่ได้ข่มขืนจิตใจหรือว่าไม่ได้ข่มขู่ไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรเป็นการสมยอมและรับรู้ร่วมกันนะครับ เพื่อให้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการเงินพนันออนไลน์พร้อมเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทหญิงนะครับ กะชมนนะครับปีชากิลละอรองนะครับสารวัตรสอบสวนสน.เตาปูนเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายธนพลในข้อหาร่วมกันฟอกเงินเพราะนายธนพลเป็นพยานคนสำคัญที่สามารถนำข้อมูลอันเป็นประโยชน์เข้าสู่สำนวนคดีฟ้องร้องบิ๊กตำรวจ นายธนกิจเนี่ยได้เปิดเผยว่าเหตุผลที่ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับเนื่องจากต้องการให้สังคมรู้พฤติกรรมพฤติกรรมนะครับสังคมรู้พฤติกรรมของทนายคนดังคลิปเสียงดังกล่าวเป็นคลิปเสียงการสนทนาของนายธนพลพูดคุยระบายความในใจกับตำรวจปปาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของตนเองเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกนำตัวไปไว้ที่เซฟเฮาส์และกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย เพราะขายข้อมูลให้กับทนายคนดังนะครับเพื่อเปิดโปงเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงถึงนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์โดยเป็นคลิปที่มีการบันทึกจากการสนทนาจริงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาก่อนที่ตำรวจนะครับปจะส่งคลิปเสียงดังกล่าวมาให้กับตนเองนะครับหลังจากนี้นายธนกิจยังได้นำแชทไลน์ที่นายธนพลพูดคุยกับตำรวจปป ที่นะครับบอกว่าหากอยู่เฉยๆในเซฟเฮาส์คงไม่รอดไม่ปลอดภัยมามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วย อย่างไรก็ตามนายธนพลไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรเพราะไม่ได้ไว้ใจบุคคลใดเลยและตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เซฟเฮาส์จังหวัดปราจีนบุรีตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเชื่อว่าเป็นความสมัครใจที่จะอยู่ในเซฟเฮาส์ไม่ได้ถูกบังคับหรือกักขังหน่วงเหนี่ยวแต่ยังกังวลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองนายธนพลก็ไม่ได้รู้ ก็ไม่ได้รู้เห็นเรื่องที่ตนเองนำข้อมูลมาเปิดเผยในวันนี้ดังนั้นขอให้สื่อมวลชนช่วยกันจับตาความปลอดภัยของนายธนพลหลังจากนี้ด้วย ขณะที่ทนายอั๋นชี้แจงต่อสื่อมวลชนถึงกรณีที่ทนายอั๋นบอกว่าคลิปเสียงดังกล่าวไม่ใช่เสียงของนายณัฐพงษ์นั้นนะครับตนเองยอมรับว่าเกิดจากความผิดพลาดและพิมพ์ชื่อผิดจากชื่อทนายธนพลหรือ จากชื่อนายธนพลเป็นนายณัฐพงษ์นะครับจนทำให้เกิดนะครับความเข้าใจผิดแต่อย่างไรก็ตามตนเองก็มองว่าทนายตั้มมีปกติปฏิกิริยากับเรื่องดังกล่าวจึงออกมาแจ้งความนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาดังนั้นนะครับหากนายธนพลนะครับอยู่ที่เซฟเฮาส์ของทนายตั้มจริงเหตุใดทนายตั้มจึงไม่นำตัวนายธนพลเนี่ยออกมาให้ข้อมูลดังนั้นหากทำเพื่อชาติก็อยากจะให้ทนายตั้มออกมาเปิดเผยตัวนายธนพลและให้ข้อมูลทั้งหมดส่วนที่ทนายตั้มท้าทายให้แจ้งความกับทนายตั้มในฐานะกักขังหน่วงเหนี่ยวนั้นคงไม่ต้อง คงไม่ต้องแจ้งเพราะนายธนพลเนี่ยอาจไปอยู่ในเซฟเฮาส์ด้วยความสมัครใจทั้งนี้ตนเองยังต้องการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยเส้นทางการเงินทั้งหมดสามสิบแปดเส้นที่ตอนนี้นะครับเปิดเผยมาเพียงแค่สองเส้นและต้องการให้บัญชีม้าทุกคนที่เกี่ยวข้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดส่วนบิ๊กตำรวจทั้งสองนายยืนยันว่าตนเองไม่ได้สนใจแต่มองว่าการกระทำของทั้งสองไม่สง่างามจึงเรียกร้องให้สองคนลาออกเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างลูกผู้ชาย ส่วนกรณีภาพปรากฏนายธนกิจถ่ายภาพร่วมเฟรมกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่สนามยิงปืนและพบว่าหน้าจอโทรศัพท์ที่ได้ตั้งเป็นรูปพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นภาพพื้นหลังนะครับเจ้าตัวยืนยันว่าเป็นเพียงประชาชนทั่วไปที่ไปที่สนามยิงปืนไม่ได้มีความสนิทสนมกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เพียงเจอกันบ่อยๆส่วนรูปที่ตั้งเป็นพื้นเป็นพื้นหลังก็เพียงเพราะความชื่นชอบเท่านั้นและมักจะนำรูปตำรวจนายอื่นๆขึ้นสลับกันไปเรื่อยๆยืนยันว่าไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพราะมีใครอยู่เบื้องหลังส่วนนายอัจฉริยะยอมรับว่าสนิทสนมกันจริงแต่ไม่อยากจะพาดพิงถึงบุคคลอื่นสำหรับนายธนพลนะสำหรับนายธนพลหรือดาบโจหรือว่าชื่อเล่นว่าชื่อนัทเนี่ยนะครับที่คำว่าชื่อชื่อเล่นชื่อนัทเนี่ยทำให้ทนายอั๋นเข้าใจผิดว่าเป็นณัฐพงศ์นะครับเป็นบัญชีม้าที่รับเงินจากนางสาวพิมวิไลอ่อนก่อนจะโอนเงินให้กับณัฐพงศ์สองยอดจำนวน แปดแสน บาทและ สามแสน บาทที่ทนายตั้มนะครับเคยนำข้อมูลเปิดเผยวันแถลงข่าวนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าในเมื่อจะเปิดก็ต้องเปิดกันให้หมดนะครับหรือถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะอยู่ฝ่ายนี้ก็อยู่ไปเลยเอาไปชัดเจนอย่าบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่เข้าข้างใครมาอะไรข้างใครแต่มีการปกปิดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสังคมต้องรับรู้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ